สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีเมษนะคะ กลับมาพบกันกับอาจารย์ณรีในการทำคลิปดวงการงานการเงินความรักนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะคะ เดี๋ยววันนี้เราเริ่มจากไพ่ Oracle นะคะ เปิดดวงกันก่อนนะคะ ชาวเมษ เดี๋ยวจะเริ่มจากดวงการงานการเงินนะคะ สุขภาพโชคลาภนะคะ แล้วต่อด้วยความรักนะคะ ทั้งสามสถานะค่ะ คนที่โสดมีคู่และความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ พฤษภานี้ชาวเมษจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ สำหรับพลังงาน ตรงนี้นะคะ เป็นการอ่านดวงโดยรวมค่ะ มันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ อาจารย์ณรีจะอ่านตามไพ่ที่ขึ้นมานะคะ วันที่ในการแบ่งราศีแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยค่ะ คลิกดูรายละเอียดได้ใต้ชื่อคลิปนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาราศีตามแบบไทยใครอยากจะดูเป็นดวงส่วนตัวแอดไลน์มาได้นะ ณรีลดา หกสิบห้า รายละเอียดค่าครูอยู่ภายใต้ชื่อคลิปเช่นกันนะคะ โอ้ พลังงานของชาวเมษดีเลยนะคะ flying นะคะ บินแล้วนะเมษนะคะ เมษจะบินแล้วนะคะ <laughs> I believe I can fly เลยนะคะ คุณกำลังข้ามผ่านเขาวงกต โอ้โห อะไรที่มันลึกลับซับซ้อน ปัญหาอะไรที่ชวนปวดหัวที่ทำให้คุณต้องวนเวียนอยู่กันแก้ไขซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะ จะผ่านพ้นอุปสรรคมันสักทีหนึ่งนะคะ อะไรที่ทำให้คุณหลงทางไปนะคะ ชีวิตจะได้กลับมาเริ่มต้นใหม่ พบทางออกที่สวยงาม พบกับชีวิตใหม่นะคะ สิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆที่สวยงามนะคะ ว้าว พลังงานของคุณนะคะ โดดเด่นนะคะ โชว์เหนือ โชว์ความสามารถได้ดีมากยิ่งขึ้นในช่วงเวลาของเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ฟ้าเปิดทางให้กับชาวเมษแล้วนะคะ ชีวิตที่ติดขัดอยู่นะคะ จะผ่านไปได้แบบดีขึ้นได้แบบก้าวกระโดดเลยนะคะ อารมณ์แบบนี้นะคะ พลังงานใบที่สอง commitment ว้าว มันเป็นพลังงานของ อาจจะเป็นเรื่องของเอกสารสัญญาผ่านพ้นได้เซ็นสัญญานะคะ ได้เข้างานใหม่ได้ร่วมมือนะคะ กับบริษัทที่คุณอยากร่วมงานด้วยนะ หรือเป็นลักษณะของความรักนะคะ มี commitment นะคะ มีว้าว คุณได้ไพ่ความรักตรงนี้ด้วยนะคะ sweetheart สมหวังในเรื่องราวของความรักด้วยนะคะ ชาวเมษนะ โอ้โห หัวใจฟูฟ่องล่องลอยกันมากๆนะคะ บางคนจะมีเบบีมีลูกแล้วนะคะ ความรักจะสมหวังหรือมีเกณฑ์ได้มั่นหมายแต่งงานนะคะ โอ้ ใบนี้นะคะ องค์พ่อพิฆเนศนะคะ ประทานพรให้กับคุณแล้ว ชีวิตที่สมหวังอุดมสมบูรณ์นะคะ สมบูรณ์พูนสุขมากๆของชาวเมษนะคะ แสดงว่าสิ่งที่ชาวเมษเพียรพยายามทำมาจะสำเร็จแบบปังๆมากๆ โดดเด่นมากๆนะคะ อาจจะเป็นงานที่คุณทำอยู่หรือธุรกิจงานออนไลน์หรืออะไรบางอย่างที่คุณทำอยู่มันปังมากนะคะ ทำให้ช่วงชีวิตของชาวเมษในเดือนพฤษภาคมนี้เป็นขาขึ้นมากๆนะคะ นะ ได้รับประทานพรมาแล้วนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลเปิดทางให้กับชาวเมษแล้วนะ พลังงานดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อกับพลังงานจากไพ่ทาโร่กันนะ โอ้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ชาวเมษคุณเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะคะ คุณได้พลังงานของไพ่พระสังฆราชนะคะ ไฮโรแฟนต์ขึ้นมา มีไพ่เก้าเหรียญค่ะ โอ้ เงินก็ต้องมาด้วยนะ ชาวเมษ <laughs> โอ้ ใครที่โสดนี่คือแบบออร่ากระจายมากๆนะคะ ใครที่คิดเงินจะได้เงินนะคะ อืม มีเงินก้อนใหญ่เข้ามานะ เก้าเต็มสิบเลยนะคะ มีไพ่ของสี่ดาบ อู้ อะไรที่มันรอคอยนะ อาจารย์ว่า อะไรที่คุณรู้สึกว่า เฝ้าหวังกับมันมามากนะ มีเกณฑ์ที่คุณจะ สามารถที่จะ ผ่านพ้นนะคะ จังหวะช่วงเวลาที่คุณต้องอดทนรอคอยกับอะไรสักอย่างหนึ่งจริงๆนะคะ มีไพ่ของแปดดาบนะ เดี๋ยวขอเปิดเพิ่มเติมก่อนนะคะ ชาวเมษ เป็นไพ่ของอู้ราชินีเหรียญค่ะ สองไม้เท้าค่ะ จริงๆเป็นไพ่ที่สวยแบบคลาสสิกนะคะ ชุดนี้ ถึงสีสันจะไม่ได้จัดจ้านนะ แต่เหมือนกับ มันดูแบบมันมีแสงมีอะไรที่ดูแบบดูอบอุ่นนะคะ ดูคลาสสิก สเตรนจ์ ว้าว สี่ไม้เท้าอ่ะ อันนี้ตำแหน่งความรักเลยนะคะ ตำแหน่งคู่ครองคุณได้สี่ไม้เท้า มีเกณฑ์สมหวังในความรักนะคะ ได้เริ่มต้นใหม่จริงๆนะคะ ชีวิตใหม่ชีวิตคู่ก็ได้นะคะ หรือสิ่งดีๆเข้ามาให้คุณได้เริ่มต้นใหม่ มีไพ่ของห้าเหรียญค่ะ สองเหรียญค่ะ มีไพ่ของ The Tower นะคะ โอ้ คุณได้ Wheel of Fortune นะ มากับความปังนะคะ ชาวเมษ ขออีกหนึ่งใบค่ะ มีไพ่ของ The High Priestess นะคะ ได้ทั้งไพ่นักบวชหญิงนักบวชชายกันเลยนะคะ จบด้วยนักบวชหญิงเริ่มต้นด้วยนักบวชชายนะคะ ไพ่พระสังฆราชที่ขึ้นมาใบแรก เอ่อ พลังงานโดยรวมของชาวเมษนะ จะรู้สึกว่า ชาวเมษเองเนี่ย คุณเจอกับสถานการณ์อะไรที่มันพลิกผันมากๆมานะคะ อาจจะสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ พลังงานของ Tower กับสองเหรียญที่มันเกิดขึ้นเนี่ย หรือบางคนเนี่ยเหมือนกับเจอเหตุการณ์อะไรที่ เหมือนกับมันเคยเกิดขึ้นแล้ว แล้วมันก็วนกลับมาสร้างปัญหาให้กับคุณอีก สร้างความหนักใจนะคะ สร้างความสับสนให้กับคุณอีกก็ได้นะคะ บางคนอาจจะเป็นเรื่องงาน บางคนอาจจะเป็นเรื่องของชีวิตส่วนตัวหรืออะไรบางอย่าง หรือโรคภัยไข้เจ็บอะไรบางอย่างนะคะ เหมือนกับคุณเหนื่อยมากนะคะ แปดดาบ คุณอาจจะตกอยู่ในภาวะที่ ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใคร ไม่รู้ว่าจะ เอ่อขอความช่วยเหลือจากใครนะคะ หรือไม่รู้จะแก้ไขยังไงดีนะคะ ทำให้คุณอาจจะต้องตกอยู่ในวังวนของการอดทนนะคะ การรอคอยกับอะไรบางอย่าง เพื่อให้ปัญหาตรงนี้มันผ่านพ้นไปได้นะคะ แล้วในช่วงเวลาของเดือนพฤษภาคมนะคะ พลังตัวตนของคุณนะคะ ความเป็นไพ่พระสังฆราช ความ ดีของคุณ ความมีน้ำใจของคุณ ความอดทนของคุณนะคะ กำลังส่งผลให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยได้เห็นนะคะ ถึง ความ เดือดร้อนนะคะ ปัญหาอุปสรรคของคุณแล้วนะคะ สิ่งต่างๆทุกอย่างเนี่ยมันเหมือนกับวนกลับมา แต่คราวเนี้ยมันวนกลับมาในทางที่ดีนะคะ ชีวิตที่มันเคยตกอยู่นะคะ ในช่วงเวลาของ เอ่อ การเป็นเบี้ยล่างคนอื่นนะคะ ความทุกข์ความอะไรทุกข์ยากอะไรของคุณนะคะ มันกำลังหมุนเวียนเปลี่ยนผันนะคะ ก้าวขึ้นมานะคะ สู่สิ่งดีๆ สู่โอกาสดีๆ จังหวะดีๆ ชีวิตอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ หรือเรื่องของเก้าเหรียญนะคะ การเงินอะไรที่ชาวเมษอาจจะหวังอาจจะรอคอยนะคะ การได้รับโชคดีในเรื่องของงานได้เงินเข้ามางานก้อนงานใหญ่เงินก้อนใหญ่นะคะ หรือการขายที่ขายทางนะ การได้เงินก้อนใหญ่เข้ามา หรือการได้รับมรดก หรือได้รับโชคลาภอะไรที่มันเข้ามาแบบเป็นเงินก้อนใหญ่เป็นอะไรที่มันปังๆกับชีวิตของคุณมากๆนะคะ ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณตอนนี้มันกลับมามั่นคงนะคะ มันกลับมาสเตรนอะเหมือนคุณคุมปัญหาอุปสรรคทุกอย่างได้แล้วนะคะ ทุกอย่างกลับมาอยู่ในการควบคุมได้ แล้วก็พร้อมที่จะวางแผนอนาคตต่อไปนะคะ อืม บางทีเดือนพฤษภาคมเนี่ยมันอาจจะเป็นเดือนที่ชาวเมษเองนะ คุณได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ บางคนสี่ไม้เท้ากับไพ่ของไฮโรแฟนต์นะคะ ได้รับการสนับสนุนเติบโตก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะ ก้าวเข้าสู่ตำแหน่งใหม่ในระดับของหัวหน้าในระดับของผู้บริหารก็ได้นะ หรือเป็นลักษณะของงานใหญ่อะไรบางอย่างที่คุณทำอยู่แล้วมันเกิดข้อผิดพลาดนะคะ อยู่ดีคุณพบกับทางออก Wheel of Fortune นะคะ เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสได้นะชาวเมษนะ ในเดือนนี้ก็คือเหมือนกับ มันมีหลายอย่างที่เป็นสถานการณ์ที่พลิกผันนะคะ เปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีให้กับชาวเมษนะคะ เพราะนั้น จบด้วยเซนส์ของคุณเลยนะคะ ในการที่คุณรู้สึกว่าทุกอย่างที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณในช่วงเวลาเนี้ย มันเป็นอะไรที่ คุณเฝ้าหวัง คุณเฝ้าฝันว่ามันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี แล้วมันก็ผ่านไปได้นะคะ ตามที่คุณได้ มีเซนส์นะคะ ตามที่คุณได้เหมือนกับเคยคิดเอาไว้นะคะ อารมณ์แบบนี้นะคะ อืม หรือว่าเป็นพลังงานของ ความที่ชาวเมษนะคะ High Priestess ก็คือคนที่ฉลาดนะคะ แต่บางทีเราไม่จำเป็นต้อง เอ่อ ทำเป็นฉลาดให้คนอื่นรู้นะคะ รู้ดี รู้ทุกเหลี่ยม รู้ทุกมุมของคนที่อาจจะเหมือนกับพยายามมาเอาเปรียบมาอะไรกับเรานะคะ แต่เหมือนกับ คุณเป็นคนฉลาดแกล้งโง่ก็ได้นะ มันมีวิธีอะไรบางอย่างที่คุณรอดพ้นจากการถูกเอารัดเอาเปรียบจากปัญหาของคนเหล่านั้น หรือใครที่พยายามสร้างปัญหาให้กับคุณเนี่ย คุณรู้ทันนะคะ แล้วคุณก็หาทางแก้ไขปัญหาอย่างเงียบๆ แล้วก็ผ่านพ้นมันมาได้ บวกกับความเฮงความปังนะคะ ของคุณด้วยนะ ในช่วงเวลาของเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ที่ทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันเหมือนกับผ่านพ้นไปด้วยดีนะ หรือรอดพ้นจากปากเหี่ยวปากกาไปได้แบบปาฏิหาริย์มากๆนะคะ พลังงานของชาวเมษที่ขึ้นมานะ ใครที่อาจจะเจ็บป่วยนะคะ หรือระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ คุณจะผ่านพ้นมันมาได้นะ แต่ยังไงก็อย่าลืมทำบุญนะคะ บริจาคเงินซื้อเครื่องมือแพทย์นะ หรือไปบริจาคเลือดก็ได้นะคะ ระวังฟืนไฟ ไฟไหม้นะคะ เสียบที่ชาร์จโทรศัพท์นะคะ ชาร์จแบตรถมือถืออะไรต่างๆนะ ระวังไฟไหม้นะคะ ระวังในเรื่องของ ไม่ปิดแก๊สนะคะ หรืออาจจะระวังเรื่องปัญหาสายตานะ แปดดาบนะคะ หรืออาการของสุขภาพอะไรบางอย่าง ที่มันอาจจะเป็นมานะ สองเหรียญนะคะ มันอาจจะเหมือนกับมีอาการ เอ่อ เข้ามาให้คุณได้ ได้รู้ว่าถึงเวลาที่คุณต้องดูแลสุขภาพ กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ Wheel of Fortune มันมานะคะ สองใบจบปีสุดท้ายเนี่ย คุณจะรู้ทันนะ แล้วคุณจะอาจจะมีวิธีรักษาตัว ดูแลรักษาตัว หรือเจอคุณหมอเก่งๆนะคะ ที่ทำให้คุณผ่านพ้นปัญหาในเรื่องของสุขภาพมาได้นะ แล้วก็กลับมาสเตน กลับมาเข้มแข็งนะคะ กลับมาสุขภาพแข็งแรงนะคะ ชาวเมษ โอเคเลยนะคะ ในเดือนนี้อาจารย์ว่ามันมีความปังนะคะ <coughs> พลังของปาฏิหาริย์ดีๆที่จะเข้ามาทำให้ชีวิตของชาวเมษเนี่ย ดีขึ้นนะคะ กว่าเดิมนะคะ ยกระดับจากเดิมได้ดีมากๆก็ได้นะคะ ดีมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับต้นทุนบุญกุศลของคุณนะคะ Wheel of Fortune นะ มีโชคมีลาภมีเงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะ ขอเป็นพลังงานของชาวเมษนะ ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อกับเรื่องราวความรักนะ ความรักจะเริ่มต้นที่สถานะโสดก่อนนะคะ ขอดูพลังงานคนโสดหน่อย ว้าว พลังงานของอัศวินไม้เท้านะคะ คนโสดชาวเมษอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟด้วยกันนะคะ เมษสิงห์ธนูก็ได้ เจ็ดถ้วยค่ะ เหมือนคุณรู้สึกถูกใจ คุณรู้สึกว่า เขาเป็นคนที่ดูดีมากๆนะคะ คนนี้อาจจะเป็นคนที่ impress ก็คือมีความเป็นผู้ใหญ่นะ มีความแบบดูแล เรื่องราวต่างๆรอบตัวได้นะ ดูแลตัวเองได้ดี ดูแลเรื่องงานได้ดี ดูแลครอบครัวได้ดี แล้วคุณรู้สึกว่า คนนี้เหมาะกับคุณมากๆนะคะ ในการที่จะมาสร้างครอบครัวไปด้วยกันนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่คุณเจอนะคะ ในที่ทำงานหรือจากความใกล้ชิดอะไรบางอย่างนะคะ หรือเป็นความรักทางไกลก็ได้นะ เด็กถือดาบนะ หรืออาจจะอายุน้อยกว่าแต่กลับมีความเป็นผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ Lovers นะคะ เป็นชาวธาตุลม กุมมิถุนตุลนะคะ Lover เป็นชาวมิถุน ราชาดาบค่ะ เขากับคุณอาจจะอายุแตกต่างกันมากๆก็ได้นะ แต่ว่าไพ่ความรักมันเกิดขึ้นแล้วนะคะ คุณกับเขาอาจจะมีความดื้อๆอะไรบางอย่างเหมือนกันนะคะ มีความเป็นผู้นำ มีความเป็นตัวของตัวเองเหมือนกันมากๆก็ได้นะ แต่เหมือนกับพอมาอยู่ด้วยกันน่ะ มันกลับยอมกัน มันกลับปรับตัวเข้าหากันได้นะ พลังงาน The Lovers ตัวนี้นะคะ อืม ชาวเมษเหมือนกับ ในที่สุดคุณก็เจอกับใครสักคนหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณต้องยอมอ่อนข้อให้เขานะ เพราะคุณรักเขาก็เลยแพ้ทางเขาซะแล้ว <laughs> ชาวเมษ โอเค เดี๋ยวมาดูนะคะ บทสรุปความรักของคนโสดกันดีกว่านะคะ ว่าจะยังไง มีไพ่ของห้าดาบค่ะ ว้าว The Sun ด้วยนะ มีไพ่ของสิบดาบนะคะ Justice ค่ะ โอ้ มันสองใบเดี๋ยวนะ เอาใหม่ หกไม้เท้าค่ะ ว้าว คุณได้ไพ่ของ Twin Flame นะคะ สองถ้วยน้ำนะ โอ้ พลังงานตรงนี้อาจารย์ว่าในเรื่องราวของการที่คุณกับเขาเนี่ย อาจจะเหมือนกับมีปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่างที่อาจจะต้องเคลียร์นะคะ เคลียร์ให้จบก็ได้นะ หรือว่าในความสัมพันธ์นี้ คุณได้เจอกับคนที่กำลังจะ เลิกลากับคนรักนะคะ หรือเพิ่งเลิกลากับคนรักมานะคะ สิบดาบนะคะ คุณรู้สึกเข้าใจเห็นใจในปัญหาของเขานะ เข้าใจในความขัดแย้ง แล้วคุณรู้สึกว่า คุณสามารถที่จะ support ช่วยเขานะ ส่งเสริมเขานะคะ ทำให้เขากลับมามีหัวใจที่เข้มแข็งที่แข็งแกร่งได้นะคะ แถมเขากับคุณเนี่ยความเป็น The Sun นะคะ อาจจะเป็นคู่บุญบารมีของกันและกันนะคะ อืม หรือว่าการที่เขากับคุณเข้ามาเจอกันเนี่ย มันอาจจะเป็นการเข้ามาเพื่อช่วยเหลือในการแก้ไขปัญหาของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเหมือนกับได้ รับชัยชนะนะคะ ในการจัดการกับปัญหาอะไรบางอย่าง หรือเป็นลักษณะของเขาเข้ามาช่วยเหลือคุณในเรื่องของทางกฎหมายอะไรบางอย่างหรือเปล่านะคะ อืม หรือว่าในเรื่องของการ เอ่อ การขอกรีนการ์ดนะคะ วีซ่าคู่มั่นนะคะ วีซ่าแต่งงานอะไรบางอย่างหรือเปล่านะคะ ที่เขายินดีที่จะช่วยเหลือคุณนะ หกไม้เท้านะคะ เพราะว่าเขาเหมือนกับสองถ้วยอะรู้สึกรักคุณมากๆ รู้สึกคุณเป็นคนที่เขารอคอยมากๆนะคะ แล้วเขาก็ได้เจอคุณแล้ว แล้วก็พร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้ชาวเมษเนี่ยได้สมหวังได้มีความรักที่ดีด้วยกันไปกับเขาก็ได้นะคะ พลังงานของ Justice หกไม้เท้าแล้วก็สองถ้วยนะคะ พลังงานดีมากนะ ความรักของคนโสดนะคะ ขอให้เป็นพลังงานดีๆของคนโสดชาวเมษนะคะ โอเคเลย ทีนี้เรามาดูกันนะคะกับเรื่องราวความรักของคนที่มีคู่ชาวลัคนาราศีเมษนะคะ เดือนพฤษภาคมนี้นะ มีไพ่ของอัศวินดาบ เป็นชาวธาตุลมนะคะ กุมมิถุนตุลก็ได้สองเหรียญ มีไพ่ราชินีดาบ สิบไม้เท้านะคะ ความรักคนที่มีคู่ มีไพ่ของเฮอร์มิตค่ะ ราชาไม้เท้านะคะ พลังงานชาวธาตุไฟด้วยกันเมษสิงห์ธนูนะ เหมือนกับในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักในช่วงนี้นะคะ มันอาจจะเกิดปัญหาอะไรที่ทำให้ความรักของคุณเนี่ย มันดูไม่แน่นอนนะคะ มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะ หรือเกิดความไม่เข้าใจกันในเรื่องราวอะไรบางอย่าง แล้วเขานิ่งเขาเงียบเขาหายไปหรือเปล่านะคะ อืม เหมือนกับชาวเมษคุณ คุณอดทนนะ เหมือนกับคุณก็ยังรอคอยเขา คุณก็ยังไม่ได้ปล่อยมือไปจากเขานะคะ ถึงแม้ว่ามันอาจจะมีความไม่เข้าใจกันอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาดูเหมือนกับ โกรธเคืองเรางอนเราหรือทำตัวเหินห่างไปจากเรานะคะ หรือดูเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมนะ ขอดูต่อนะคะ กับเรื่องราวความรักของคนที่มีคู่ สิบเหรียญนะคะ Wheel of Fortune ค่ะ สามเหรียญนะ มีไพ่ของ High Priestess ค่ะ เจ็ดไม้เท้าค่ะ หนึ่งถ้วยนะ อืม อาจารย์ว่าคุณสองคนน่ะ น่าจะยังแบบมีวาสนาต่อกันอยู่นะคะ Wheel of Fortune ขึ้นมาแล้วนะคะ สิบเหรียญขึ้นมาแล้วนะคะ ปัญหาหลายอย่างอะไรที่อาจจะไม่เข้าใจกันนะคะ อะไรที่คุณอาจจะเหมือนกับคิดมากกังวลเนี่ย มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดก็ได้นะ เจ็ดไม้เท้าอะนะคะ เหมือนกับพอชาวเมษคุณพยายามเข้าใจเรื่องราว พยายามพูด พยายามเคลียร์กับเขาเนี่ย มันเกิดความเข้าใจเห็นใจกันนะคะ หนึ่งถ้วยน้ำนะคะ ความรักมันกลับมานะคะ ความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ หรือสิ่งดีๆที่เขาเคยทำไว้กับคุณ หรือคุณเคยทำไว้กับเขาเนี่ย มันเข้ามาหล่อเลี้ยงความรักในใจของคุณสองคนนะคะ นึกถึงวันแรกช่วงแรกๆที่จีบกันหรืออะไรบางอย่างนะคะ นึกถึงความเป็นครอบครัวหรือนึกถึงที่ตั้งเป้าหมายว่าจะสร้างครอบครัวไว้ด้วยกันนะคะ เลยทำให้ความรักระหว่างคุณกับเขานะคะ Wheel of Fortune สามเหรียญนะคะ กลับมาเป็นแฟนที่รักกัน กลับมาเป็นคู่นะคะ หรือเป็นครอบครัวที่ พร้อมที่จะไปด้วยกันต่อนะคะ จับมือกันไว้แน่นๆเลยก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นสองคน คุณสองคนสู้นะคะ เรื่องของปัญหาการเงินกลับมาแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้แล้วนะคะ อืม ครอบครัวอยู่สุขสบายแล้วก็ได้นะคะ พลังงานของ สิบ เหรียญ Wheel of Fortune ที่ขึ้นมานะ โอเคเลยนะ สำหรับคนที่มีคู่นะคะ แสดงว่า บุญภาวาสนาส่งนะ ยังผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้นะคะ ยังเป็นความรักที่ดีกันอยู่นะคะ ค่ะ ส่งกำลังใจไปให้นะคะ เรามาต่อกันที่สถานะสุดท้ายนะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ มีไพ่ของแปดไม้เท้าค่ะ เก้าไม้เท้านะ โอ้ สามดาบนะคะ เป็นไพ่ Judgment ค่ะ แล้วก็มีไพ่เดทนะคะ หกเหรียญค่ะ โอ้ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ จะรู้สึกว่าตอนนี้คุณเหมือนกับ รู้สึกว่า ความรักเนี้ยก้าวไม้เท้ามันไปต่อไม่ได้แล้วนะคะ คุณอาจจะพยายามมามากแล้วนะคะ กับความสัมพันธ์ใน เอ่อ เรื่องราวต่างๆที่ผ่านมา หรือคุณทำเพื่อเขาค่อนข้างมากนะคะ แต่ว่า เขา อาจจะ อืม คบซ้อนนะคะ หรือเขามีคนรักของเขาอยู่ก่อนแล้ว แล้วเขาก็ไม่ยอมปล่อยมือก็ได้นะคะ อารมณ์แบบนี้นะคะ กลับกลายเป็นว่าชาวเมษนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ขอปล่อยมือซะเองนะ คุณรู้สึกว่าอาจจะถึงเวลาแล้วนะ คุณ เอ่อ ออกมาจากความรักครั้งนี้นะคะ เดท คุณปลดปล่อยตัวเองนะคะ คุณให้โอกาสตัวเองนะคะ เพื่อที่จะมีชีวิตที่ดีต่อไปก็ได้นะคะ หรือให้โอกาสตัวเองที่จะหาคนที่ดีเข้ามาในชีวิตต่อไปก็ได้นะคะ อารมณ์แบบนี้ ถ้าคุณจะออกมาจากความสัมพันธ์นี้นะคะ จะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวอาจารย์ดูต่อให้นะคะ ชาวเมษ มีไพ่ของเดวิลนะคะ The World ค่ะ อัศวินเหรียญนะคะ เก้าถ้วยค่ะ หกถ้วยนะคะ มีไพ่ของ The Moon นะคะ ถ้าคุณจะออกมาจากความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาอาจจะเหมือนกับพยายามยื้อไว้นะ Devil นะคะ หรือเขาอาจจะเหมือนกับว่ามีความหึงหวงนะคะ หากว่าคุณจะเหมือนกับไปหาคนใหม่ไปหาใคร หรือคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่เขากล่าวหาว่าคุณคบซ้อนซะเองก็ได้นะคะ Devil นะคะ แต่เหมือนกับคุณจะไม่แคร์แล้วนะ The World อะ ออกมาสร้างโลกใบใหม่ของตัวเองนะคะ ออกมาลั้นลากับชีวิตให้มากกว่าเดิมก็ได้นะ เหมือนตอนนี้กลับมาเปย์ตัวเองกลับมารักตัวเองก็ได้นะคะ ชาวเมษนะคะ ไม่ต้องไปสนใจใครอีกแล้ว เพราะว่าชีวิตของคุณดูสิเก้าถ้วยอ่ะ มันจะมีทางเลือก มันจะมีทางออกมากขึ้นนะคะ คุณอาจจะเหมือนกับ Wishes นะคะ สามารถไปขอพร ไปขอความรักครั้งใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะคะ Dreams กลับมามีความฝัน กลับมามีความหวังนะคะ กลับมารักตัวเอง กลับมามีออร่านะคะ สวยหล่อดูดีขึ้นมากกว่าเดิม แล้วที่สำคัญนะคะ Happiness นะ คุณดูมีความสุขมากขึ้นกับชีวิตมากกว่าเดิมก็ได้นะ ชีวิตล้านลานะคะ และคุณอาจจะมีโอกาสได้พบกับความรักครั้งใหม่นะคะ หกถ้วยน้ำนะคะ อาจจะเป็นความรักสมัยวัยเด็กกลับมาอีกนะคะ หรือเป็นความรักต่างวัยนะคะ หรือเป็นความรักต่างเชื้อชาติต่างศาสนานะคะ คนความรักจากคนไกลนะคะ ต่างชาติก็ได้นะคะ มีโอกาสที่จะได้เจอนะคะ อาจจะมีความรู้สึกเศร้าๆที่มันแฝงอยู่ในความรู้สึกของคุณอยู่บ้างนะ แต่อีกไม่นานคุณก็จะขจัดปัดเป่ามันออกมาได้นะคะ คุณก็จะกลับมาเป็นชาวเมษคนใหม่ที่เข้มแข็งสดใสนะคะ หรืออาจจะพบความรักครั้งใหม่ในอีกไม่ช้านี้ก็ได้นะคะ ชาวเมษนะ อาจจะเหมือนกับว่าถ้ามันไม่ใช่นะ ถ้ามันเป็นไปไม่ได้แล้วนะคะ คุณอาจจะต้องกลับมารักตัวเองจริงๆนะคะ เพื่อที่คุณจะได้มีชีวิตใหม่ที่สดใสมากกว่าเดิมนะคะ ยังไงก็ส่งกำลังใจไปให้ค่ะ เราไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ